ยังก็
โอ้ย บอกนั้นมันหลอนก็อย่างนี้
ตั้งแต่ออกโรงเรียนบ่ได้เรียนทำต่อ พายกระเป๋าขึ้นรถบขสมาอยู่กทมเป็นลูกจ้างนายวัน เก็บเงินเก็บทองค่าครัวตามฝันจนไม่ว่ามันขาดจนว่าลืม จนก็หอดมาเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถกะจักอีหยังนั้นเอา ตัวดำผู้รู้แลนเข้ามาหาเขา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเว้าระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายขาดเสียควายอายขาดระวังควายอายโดน ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แห่อายควายตัวดำคือโลก อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแห่น้องยานควายสน น้องยานหลงควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตำควายตำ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  ก็หอดมาเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถกะจักเอียงนั้นเอา โตดังผู้รู้แลนเข้ามาทางเขา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเว้าระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายขาดเสียควายอายขาดระวังควายอายโต ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แห่อายควายตัวดำคือโลก อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแห่น้องยานควายสน น้องยานหลงควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตำควายตำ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 ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แห่อายควายตัวดำคือโลก อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแห่น้องยานควายสนน้องยานหลงควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตำควายตำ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 ควายตำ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 
ว้ายลิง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 
นี่ มึงเออฮะเห็นว่ามึงอยู่ดีๆบ่มักดีแต่บัดนี้
เอา นี่จะไหนหนาเราคือเนาะ
คืออย่าง
มา
คืออย่าง คือหยัง
คือลิง
โอ้ย
มึงมาได้คือลิงดอก มึงคือทุน คือทุน
แน่แน่แน่กันกัดลิ้นมันได้เป็นไงหมด
ไว้หนีตัว
นี่
ว่าไรเนี่ย ผ่านไปจากน้องโซเฟีย
โซเฟียลูกครึ่งไทยอังกฤษ
เออน้อง ลูกใช่
เออแต่ว่ามักหมอลำอ่ะ
เสียงดีมากเลย แมน
อ่ะมาฟังน้องคำแพงต่อบัดทีนี้พี่น้องที่ภายนอกรีบเล็กและไว้กับสู่ภายในเด้อ
ครับ
นะครับยังรอทานน้ำใจจากพี่น้องอยู่ขอบคุณทีมงานเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณทีมงานของเฮียตุมตามนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดสู้ผู้สู้คนเลยมื้อนี้ข้อมูลข้อสื่อข้อมักข้อแพงครับมืออื่นก็สิไปพุ่นเด้คันพี่น้องไปบ่ได้มืออื่นครับพี่แมนมาริวันนะครับแมนมาริวันขึ้นเอา
เออ มืออื่นเป็นบ่
ขึ้นห้านขึ้นไปที่มืออื่นวันที่สอง้และวันแรกนะครับกับพี่น้องสื่อเข่าชมกลุ่มปิดนะครับเก้าวัน
โอ ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด เก้าวัน
เออ
เก้าวันเก้าคืนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทน้อยปิดท่องฝังลูกนิมิตพี่น้องเลย
นั่น ว้าย
นะครับ
มาอีกแล้วได้โปรพิเศษ
แม่น
เอาพูดได้เป็นอย่าง
คล้ายๆแจ็คหลอม
เออ
อ่ะค่อยๆแก้ไขไปนะครับเนาะ
ค่อยๆแก้ไขไป
ครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวโคราชบ้านเรานะครับวันนี้อยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาพี่น้องครับบัตรร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
จ้า
อ่า
หรือถ้าใครเข้ามาก่อนก็สบู่สมุนไพรอิงออนแปดสิบบาทบัตรสองร้อยบาทได้สบู่หกก้อน
ใช่ รู้นะถูกยัง
เออ เราก็ปกติเราสามสามก้อนร้อยที่ซื้อพี่น้องซื้อดีดีแต่แต่หกก้อนแปดสิบบาทเนี่ยซื้อยากยาก
อ่า
เออแปลกว่าเอา
แปลก
เพราะเป็นเหมือนละที่บ้านเนี่ย
เปิดแล้วห้าสิบชุด
อ่า
เออห้าสิบชุด
มีจำนวนจำกัดด้วย
แต่เราจะมีแจกอีกอยู่หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่โดม
หมดแล้วใช่ไหมครับ
โอ้หมดแล้ว
อ่า
หมดแล้วตอนนี้นะครับเอาก่อนที่จะถึงเวลาเวลาที่พี่น้องเริ่มทยอยกันเข้ามานี่นะครับเอากับด้านในของเราอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
ครับ
โสมโอที ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
ครับ
กินแล้วก็ได้หัวลุกหัวหลอดจังสิเด้
แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เอออันนี้
โอ้ยข่อยตกใจเบิดบางหันข่อยยันกินแล้วมันเป็นแท็กซี่แม่
บ่กินแล้วหน้าตาดีคือข่อยอะนะ
โอ้ย
หน้าตาสดชื่น
อ่ะนะครับปกติแล้วนะครับขวดใหญ่ๆขวดละแค่สิบบาทเองแต่วันนี้นะครับเรามาฝากท่านเราไม่
ใช่ครับ
ขาย
ขาย
วันนี้เข้ามาอย่างพี่น้องทางโคราชครับเราไม่
ขาย
หมายความว่าเราไม่ขาย
เราไม่ขาย
อย่าไปเว้นว่าปานั้น
เออ
เราไม่ขายเรา
ขาย
แจกฟรี
ฟรี
เอาคำว่าแจก
อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ เดินไปหยิบ
ลุกเลยครับ
ลุกเลยนะครับ ไปรับเอาเครื่องดื่มโสมโอที่
ต่อ ต่อคิวกันเลย
เออต่อคิวเลยนะครับ ต่อคิวเลยไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัด
อ่าไปก่อนได้ก่อน
ครับ
นี่
อ่ะ
ไปใช้มิตรแจกอย่างเดียวแต่ทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับวันนี้ขอบคุณที่ให้ความอนุเคราะห์ความเมตตาพรุ่งนี้เจอกันวันแรกนะครับกับไลฟ์เก้าวัน
ครับ
ที่ตลาดสมพรบางพี
สมาพรบางพลี
เออพยายามพี่น้องทั้งบุรทั้งสมุทรปราการ
เนี่ย
คือยากคือยาก
ขึ้นยากยัง
คือยากมันร้อน สิไปอยู่ในสลานปูนอย่างดี
บ่ต้องห่วงล่ะ
ไปของรถ
รอด
ปลาคอนกรีต
รอดยังว่ายุ่งกระไร
เออบ่กล้ากล้า
เออแม่ยุ่งกูวางแต่ละยุ่งหลายคืออีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกฟังไปเลยลูก
อะ
มันมาไหนก่อน
มันว่ายุ่งหลาย
โอ้
เออคนก็ว่ายุ่งหลาย อ่ะฟังคนต่อไป น้องฮักแพง
อาฮักแพงมา
จบแบบเท่ๆบ่กู
เบิ่งนครพนมจ้ะ
ฮะ
ฮะ
เบิ่งนครพนม
เอาไม่ได้ไปแค่ดิ
เว้าเนี่ย
เพลงเพลงเพลง
เว้าเนี่ย ฝากน้องฮักแพงได้เด้ออีแพอีมอ
อีพลอยแม่
คอยแม่
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวน้องลอยล่องริมฝั่งของยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้ผู้สาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบเจ้างามคำคำชะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ข้าอุเทนหรือจะเป็นนาแก สวยจริงแม่สาวชาวเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยงามดูผู้สาว พาทะโลสวยงามผู้สาวพาทะโล ขอบคุณค่ะ ไปเล่นนครพนมกับน้องก็อยากให้อาย ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกเด้พี่ชายเอ๋ยทั้งแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ถ้ากอมสองกะจังแม่นกาเว้าหอเก็บสอนเสื้อขันน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ย
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ย อามาลูกโคดี
ไปเล่นนครพนมกับน้องก็อยากให้อาย ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกเด้พี่ชายเอ๋ยทั้งแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ถ้ากอมสองกะจังแม่นกาเว้าหอเก็บสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ๋ยกลางเอ๋ยเจ้าคมคมเพกลางเอ๋ย ขอบคุณค่ะ
สวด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 
นา
น้องฮัก
โอ้เก่ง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 น้องฮักแพงวรัญญาพร อ่ะอุ้งอิงมาลูกอุ้งอิง